รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำ ชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆ จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนะครับ สนับสนุนโดย BT Markets Trading can be easy We Trade in Trust We Trade FX Pro Trade like a Pro ครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade like a Pro Forex for you ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมคูเปานะครับเราพานักลงทุนครับย้อนกลับไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาด Wall Street ในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวกไป 2.59% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 2.46% และ NASDAQ ปรับตัวปิดบวกมากที่สุด 2.87% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 800 จุดในวันศุกร์ขานรับกับการเปิดเผยข้อมูลดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือว่าตัวเลข PCE ซึ่งบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อของสหรัฐได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วและจะลดแรงกดดันในการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะประชุมนโยบายการเงินในสัปดาห์นี้ครับทุกท่านตัวนี้เป็นข่าวที่รายงานเข้ามาล่าสุดครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ดัชนีเนี่ยมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่มันมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับพี่ๆก็คือว่าราคาทองคำของเราเนี่ยปรับตัวลงสวนทางกับเหตุผลดังกล่าวเลยเพราะว่าดอลลาร์และยิว10 ปีเนี่ยยังคงขยับปรับตัวแข็งค่าอย่างต่อเนื่องตั้งแต่คืนวันศุกร์ในช่วงเช้าวันนี้ก็ยังคงขยับปรับตัวอยู่ในทิศทางแดนบวกอยู่นะครับก็เลยส่งผลทำให้ราคาทองคำของเราเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ 1,640 ต้นๆถามต่อว่าแล้วแบบนี้นี่มันเกิดจากอะไรครับคุณครับมันมีในเรื่องของแรงเทขายทำกำไรนะครับเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วก็เป็นศุกร์ สุดท้ายของเดือนนี้ด้วยนะครับนักลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจับตาดูเป็นพิเศษครับเดี๋ยวในช่วงสายๆนะครับผมคิดว่านักลงทุนน่าจะเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเราอาจจะต้องรอดูว่าดัชนีในตลาด Wall Street ซึ่งตอนนี้กำลังปรับฐานเป็นแท่งเทียนสีแดงๆอยู่จะกลับมาวิ่งสอดคล้องกันกับราคาทองคำอีกครั้งหนึ่งหรือไม่และดอลลาร์กับยิว10 ปีจะมีการย่อตัวไหมถ้าเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงก็อาจจะช่วยสนับสนุนให้กับราคาทองคำขยับปรับตัวฟื้นไปที่ประมาณ 1,650 หรือว่าบริเวณใกล้เคียงก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้ครับแต่ถ้าถามถึงว่าปัจจัยเนี่ยตัวนี้เงินเฟ้อพอมันประกาศออกมาแล้วเนี่ยมันทำให้คนเขาคิดว่าเฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วใช่ไหมครับคำตอบคือไม่ใช่แบบนั้นครับเพราะว่ายังไงการประชุมในสัปดาห์นี้ตลาดก็ยังคงเทใจให้การขึ้นดอกเบี้ย 0.75% อยู่ดีเพราะฉะนั้นปัจจัยสนับสนุนราคาทองคำอาจจะเกิดขึ้นได้เพียงระยะสั้นๆจนกว่าจะมีข่าวตัวใหม่แจ้งเข้ามาอย่างชัดเจนนี่คือสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูเป็นพิเศษนะครับสวัสดีครับ